เลย เกินหนึ่งสอง ให้คนอื่นเขาเห็นมุมสุภาพบุรุษ
เออให้เห็นมุม ดูแลเมียหน่อย ไม่ดูแลแต่เด็กอุ้ยมือสั่นเลย บอกดูแลเด็กก็มือสั่นเลย
พูดถึงเด็กแล้วใจไม่ดี
ใจไม่ดีเลยฮะมันตื่นเต้นไหม
ตัวเมียรู้
ตัวเมียรู้มีพิรุธอ่ะ มีคนแกะให้
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับเหมยลี่พาแซ่บค่ะวันนี้เหมยจะพาทุกคนมากินชาบูปิ้งย่างแบบบุฟเฟ่ที่ร้านบารมีบรีฟสาขาสุรินทร์ค่ะตอนนี้เหมยก็มาถึงที่ร้านแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปในร้านกันเลยจ้า ที่ร้านนะคะก็จะเป็นบุฟเฟ่ราคาเริ่มต้นที่ 299 บาท และบุฟเฟ่เนื้อวากิวนะคะก็จะเริ่มต้นที่ 399 บาท ลูกค้าท่านไหนที่ชอบเนื้อวากิวแบบพรีเมียมนะคะเหมยแนะนำให้จัดเซ็ตพรีเมียม 659 บาทเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเหมยก็จะมาจัดเซ็ต 659 บาทนะคะ ทุกคนก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ เนื้อสดแดงฉ่ำน่ากินมากค่ะทุกคน ในเซตนี้นะคะก็จะมีเนื้อใบพายสไลด์ เนื้อสันหน้าสไลด์ เนื้อริบอายสไลด์ เนื้อลูกมะพร้าวสไลด์ เนื้อสันในสไลด์ และเนื้อร่องซี่โครงสไลด์ เยอะมากค่ะทุกคน ในเซตนี้นะคะก็คือเซต 659 บาทเท่านั้นค่ะ ถูกใจสายเนื้อสุดๆเลยจ้าใครที่ชอบความพรีเมียมนะคะ ต้องมาลองร้านเนื้อที่นี่เลยค่ะ เป็นร้านเนื้อที่ส่งตรงจากฟาร์มบารมีบรีฟอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ซึ่งก็เป็นของดีของเด็ดของจังหวัดเราด้วยค่ะ น้ำจิ้มที่ร้านนะคะ ก็จะเป็นน้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็น้ำจิ้มพรสื่อตอนนี้เตาก็ร้อนได้ที่นะคะ เราก็จะทาน้ำมันบนเตาเลยค่ะ เช่นเคยนะคะ วันนี้เหมยก็มากับตากล้องส่วนตัวค่ะ เห็นพี่ๆหลายคนชอบถามว่าแฟนไปไหนนะคะ จริงๆแล้วเราไปถ่ายงานด้วยกันตลอดค่ะ แต่ที่ไม่เห็นก็คือแฟนเป็นคนถือกล้องค่ะ วันนี้ก็ลองให้แฟนอยู่หน้างานบ้างนะคะ เพราะว่ามีน้องสาวเป็นตากล้องแล้ว ตอนนี้เตาก็ร้อนได้ที่ค่ะ ใส่เนื้อลงไปคือได้ยินเสียงแล้วฟินสุดๆค่ะทุกคน วิธีย่างเนื้อให้อร่อยนะคะ เราต้องย่างแบบแป๊บเดียวค่ะทุกคน ถ้าหากเราย่างนานมันก็จะทำให้เนื้อเหนียวได้ค่ะคำแรกนะคะ วันนี้เราก็จะกินกับน้ำจิ้มสุกี้ที่ใส่พริกและกระเทียมหอมๆ เนื้อทั้งฉ่ำทั้งหอมนุ่มแล้วก็เต็มปากเต็มคำสุดๆเลยจ้า ทีเด็ดเลยค่ะน้ำจิ้มแบบญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีไข่แดงค่ะทุกคนแล้วก็น้ำซอสนะคะ เอาเนื้อนะคะ ที่ย่างร้อนๆใส่ชีสนะคะ ทุกคนจุ่มลงไปค่ะ อยากจะบอกว่าคำนี้อร่อยมากทุกคน มันหอมแล้วก็มันๆนะคะ พูดได้คำเดียวว่าอร่อยฟินเต็มปากเต็มคำเลยจ้า ย่างเนื้อหอมๆนะคะ แล้วเราก็จะใส่ผักค่ะทุกคนใส่กิมจิแล้วก็ห่อกินเป็นคำๆจะบอกว่าอร่อยมากทุกคน วันนี้นะคะ ขออนุญาตกินเยอะหน่อยนะคะ ยอมอ้วนเลยนะคะสำหรับมื้อวันนี้คำนี้คืออร่อยติดใจสุดๆนะคะ ก็เลยป้อนแฟนคำตาสวดไปคำหนึ่งค่ะ นอกจากจะมีปิ้งย่างแล้วนะคะ ทีเด็ดเลยก็คือมีชาบูด้วยค่ะทุกคน น้ำซุปก็จะมีหลากหลายให้เราเลือกเลยค่ะ วันนี้เหมยอยากลองน้ำซุปหม่าล่ากับน้ำซุปใส่กระดูกหมูค่ะ มาวันนี้นะคะ เหมยก็รอกินอย่างเดียวเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ แฟนก็บริการนะคะ จัดแจงทำให้หมดทุกอย่างเลยค่ะ ตอนนี้ชาบูของเราเริ่มเดือดนะคะ แฟนก็คือจะใส่ผักทุกอย่างนะคะ ลงไปเลย และนี่ก็คือ skill การเรียงกุ้งของแฟนนะคะ เขาก็จะใส่ทุกๆอย่างลงไปในหม้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาหมึก ปลาดอลลี่นะคะ แล้วก็กุ้งแม่น้ำค่ะ ตัวใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน ในระหว่างที่รอทุกอย่างสุกนะคะ แฟนก็จะมาโชว์ skill การกินคำตะสวดนะคะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งความสามารถค่ะ โอ้โห คำใหญ่มากทุกคน เรียบร้อยนะคะ เต็มปากเต็มคำ อันนี้ก็คือถือว่าจิบๆอยู่นะคะ ทุกคน ปกติใหญ่กว่านี้ก็ยัดได้ค่ะ หลายคนชอบแซวว่าทำไมไม่พาแฟนมานั่งกินด้วย ขนาดอยู่หลังกล้องนะคะ คอยรับจบอาหารที่เหมยกินทุกอย่าง น้ำหนักก็ยังพุ่งขนาดนี้ ถ้าอยู่หน้ากล้องด้วย ไม่ใช่พวกเหมยสองคนจะเป็นอายุน้อย100 โลเลยละค่ะทุกคน ที่เด็ดของเขาเลยนะคะ น้ำซุปร้อนแล้วนะคะ ก็จะตักน้ำซุปราดไปในกุ้งนะคะ กุ้งก็จะค่อยๆสุกนะ ในระหว่างที่รอชาบูนะคะ เราก็จะมากินกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีค่ะ ทุกครั้งที่มาร้านนี้นะคะ เหมยก็จะสั่งเมนูนี้ตลอดค่ะ กุ้งดองซีอิ๊วนะคะ ไซส์พอดีคำค่ะ ห่อด้วยสาหร่ายใส่พริกกระเทียม อยากจะบอกว่าอร่อยมากค่ะ ตอนนี้ชาบูหม่าล่าของเราก็เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเราก็จะมากินกันเลยค่ะทุกคน สายบุฟเฟ่ต์ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ที่ร้านก็จะมีเมนูมากมายให้เลือกเลยค่ะ มีผักต่างๆ หมู หมึก กุ้งนะคะ ฟรีกิมจิและยำสาหร่ายนะคะ อีกทั้งยังฟรีน้ำดื่มด้วยค่ะ วิธีกินเนื้อให้อร่อยนะคะ เราก็จะจุ่มเนื้อแค่พอประมาณนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ อร่อยเข้ากันสุดๆไปเลยจ้า ใครที่ชอบความพรีเมียมต้องมาลองปิ้งย่างชาบูบุฟเฟ่ที่มีเนื้อวากิวให้เลือกมากมายหลายอย่างเลยจ้า เนื้อวากิวเกรดพรีเมียมที่ส่งตรงจากฟาร์ม เนื้อสุรินทร์เรานะคะ ก็อร่อยไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ เหมยก็ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะ ที่อยากให้ทุกๆคนนะคะ ได้มาลองชิม รับรองว่าอร่อยและก็ติดใจแน่นอนค่ะ พิกัดร้านนะคะ ก็จะอยู่ข้างตะวันแดงนะคะ หรือง่ายๆเลยนะคะ ก็คืออยู่ข้างในบริเวณของโรงแรมทองธารินเลยค่ะ ร้านก็จะเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาไปจนถึง 4 ทุ่มเลยค่ะ อยากจะบอกว่ากุ้งที่ร้านก็คืออร่อยอร่อยค่ะทุกคน โดยเฉพาะกุ้งที่แฟนแกะให้นะคะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตขิงนิดนึงนะคะ เป็นคนที่ชอบกินกุ้งค่ะ แต่ไม่ชอบแกะนะคะ เนื่องจากผู้หญิงอย่างเรานะคะ ก็คือทำเล็บมาค่ะทุกคน ให้มานั่งแกะกุ้งมันก็ไม่สะดวกเนาะ ที่สำคัญก็คือมีคนแกะให้จ้า ก็คือได้กินกุ้งตลอดเลย โอเคค่ะทุกคน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ ส่วนใครที่อยากมาทานนะคะ เดี๋ยวเหมยจะแจ้งพิกัดไว้ใต้คลิปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ และนี่ก็คือสภาพที่เห็นหลังจากที่กินเสร็จค่ะทุกคน หมดเกลี้ยงทุกอย่างเลยค่ะทุกคน วันนี้เหมยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ